สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมีสินค้ามารีวิวนะครับมาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับเป็นสูบ สูบลมล้อ จักรยานยนต์จักรยานนะครับรถยนต์ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามัน ขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับจักรยานนะครับตัวนี้นะครับ ราคาแค่เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น จุ๊บ แบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ มาพร้อมกับ ชุดเติมลมลูกบอล นะครับหรือตุ๊กตาเป่าลมต่างๆนะครับ ติดมากับชุดสายเติมลมแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวจะไปทดสอบกันว่ามันจะเติมเข้าไหมนะครับ ขนาดนี้นะครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับสี่สิบห้าเซนแต่ในร้านนะครับมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับมีหลายรุ่นให้เลือกเดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับกดเข้าไปดูกดไปสั่งซื้อกันได้นะครับไปทดสอบประสิทธิภาพกัน ล้อไม่มีลมเดี๋ยวจะเติมลมกันนะครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากการทดสอบนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถนะครับพกพาไป ติดกับจักรยานก็ได้นะครับหรือ รถจักรยานยนต์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับสูบไม่กี่ทีนะครับสูบไม่กี่ทีนะครับแป๊บเดียวนะครับลมก็ตึง แล้วนะครับราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทแนะนำให้เก็บโค้ดส่งฟรีนะครับแนะนำให้เก็บโค้ดส่งฟรี กดสั่งซื้อได้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดที่ลิงก์สินค้านะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะพาไปที่แอป Lazada นะครับมันจะพาไปที่แอป Lazada กดเข้าไปดูนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกเลยนะครับราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับตัวเล็กกว่านี้ก็มีนะครับตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับเข้าไปรับชมกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมน้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมันจะมีกระบอกเก็บลมนะครับกระบอกเก็บลมทำให้สูบเต็มเร็วนะครับการใช้งานก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ